ค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะ Ford Ranger Smart Cab ปี 2011 ให้ท่านรับชมกันนะคะ รถสวยพร้อมขับค่ะ เป็นรถยนต์มือสองนะคะ สภาพดีเลยทีเดียว รถไม่มีอุบัติเหตุค่ะ ไม่เคยชนหนักนะคะ ด้านเอกสารมีให้ครบ เป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ เกียร์เข้าครบ เข้าได้ปกติ เครื่องดี ช่วงล่างดีค่ะ ไม่มีเสียงดังนะคะ แคปเปิดได้ด้วย เครื่องยนต์ค่ะ ห้องเครื่องสวยๆนะคะ คันนี้ราคาเพียง 89,000 บาท ราคานี้เป็นราคาตัดเงินสดค่ะ และยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ราคาจัดไฟแนนซ์ 110,000 บาท ผ่อนได้ถึง 5 ปีเลยค่ะ ค่างวดเพียงเดือนละ 2,743 บาทค่ะ รถอยู่แถวบางแสนจังหวัดชลบุรีนะคะ รถขับปกติค่ะทุกท่าน กระจกมองข้างไม่สามารถปรับได้ กระจกฝั่งซ้ายไม่ขึ้นไม่ลง สีมีริ้วรอยนิดหน่อย นี่คือรายละเอียดเบื้องต้นที่เราต้องไปเก็บงานกันนะคะ รถขับได้ค่ะทุกท่าน แต่มีงานเก็บเล็กน้อยไปตามสภาพตามราคากันนะคะ ทางด้านผู้ขายได้แจ้งรายละเอียดไว้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่มีหมกเม็ดค่ะ สนใจนัดดูรถและติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมโทรคุยได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ถูกใจไม่ว่าจะสดหรือผ่อนนัดดูรถก่อนตัดสินใจค่ะ ไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนนะคะ นัดหมายล่วงหน้ากันด้วยสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ